ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับความฝันนะคะความฝันของพระอาจารย์ล่มโพเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นเขียนเลขไว้สามตัวสองคู่นะคะ เพิ่นฝันว่ามีคนเอากล้วยมาถวาย กับฝันว่าได้ฉันเขานะคะ เพิ่นคิดว่าเลขหนึ่งในนั้นจะมีเลขเขานะคะ เลขสามตัวสองคู่จะเป็นตัวใดเขาไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ล่มโพไปฟังน้ำกันเลยค่ะ
เนาะ
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
ได้ยินชัดเจนอยู่บ่ค่ะ
โอ้ชัดเจนดีนั่งอยู่ข้างนอกแล้วไป
<laughs> อยู่บ้านทั้งนี้มันบ่ค่อยดีนะคะฝนมันตก
โอ
ฝน้ตกหัวตะยุดค่ะเลยตอนพระอาจารย์โทรมานนทิยาได้บ่ได้รับสายค่ะ
อืมตอนนี้เข้าที่วันนั้นน่ะ
เศร้าแล้วค่ะมีแต่ลม ฟังฝนตกทั้งฟ้าห้อง
อาจารย์ก็โทรมาบอกเห็นนั่นที่โทรมาล่ะตอนเที่ยงน่ะไปอาบน้ำ
โทรมาว่าจะ อยากอัดไหมเพราะว่าตอนตอนนนทิยาอัดตอนรอบแรกกัน ตัวเลขมันก็ชัดเจนดีอยู่แต่ว่าเสียงฝนมันเข้าในคลิปไหมคะก็ย่านคนเบิ่งเขาเจ้าจะรำคาญ
มันไม่ชัด เหมือนอยู่เดี๋ยว
เพราะว่ามีแต่เสียงฝนไหม
ปวด ปวดท้องแต่คนเนี่ยเสียงมันไม่ชัดดีกันที่
แต่ว่าตัวเลขเวลาเวลานนทิยาโชว์ตัวเลขมันก็ชัดอยู่แต่ว่าเสียงฝนมันน่ะนี่โพด
ปฏิญาณ
ก็เลยอยากอัดไหม
อืม
ไอ้นี้พระอาจารย์ว่าฝันนะคะเลยอยากได้โค้งสุดท้ายว่าพระอาจารย์ฝันว่าจังใดเว้าให้ฟังนะคะ
ตัดไป มันก็คงสิลืมๆไปแน่เลยมันพอไปแล้วอยากลืมความเก่าเลย วันนี้ เราฟังความฝันฟังตอน โควิดไทยเห็นบ่
แม่นค่ะ เพื่อเป็นครึ่งวันที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาพระอาจารย์กับฝันว่า ได้ปลา จับปลามันก็เลยออกหาแปดงวดนี้นนทิยาก็เลยอยากถามว่าพระอาจารย์ได้อีหยังไหมคะ
โอ้อะไรกบไปละได้กบสามตัว
บ่ค่ะ
แต่ตัวที่สามมันตาย อืม
บ่ค่ะ
ตัวมันตัวที่สามมันตาย กบมันก็ติเป็นเก้าเห็นว่าเมื่อก็ติเป็นห้า ถ้ามันตายก็เป็นศูนย์ก็เป็นห้า อืม
พระอาจารย์ตียังไงค่ะ
ตีเรา อ่า ตีตามความเก่านั่นละตัวนั่นละ
มันเพิ่นบ่รู้นำเด้ค่ะ ว่าอัดคลิปรอบแรกว่าว่าจังใด
วันนี้งั้นหมอ
เลขนะคะ
อืม อ๋อ แต่ตี อันหมอแลนบริกตาดอกว่า
ตีตีรอบแรกกะพระอาจารย์ตีให้มีหาเก้าศูนย์ ที่ว่าฝันว่าจับกบกบมันนั่นอยู่ในหู
เออ
ได้สามโตมีหาเก้าศูนย์ กับหาเก้า กับเก้าศูนย์กับสามเก้ากับหาศูนย์แม่นบ่ค่ะ
แมน
ค่ะ
เออ
อืมสุดท้าย กบตัวใหญ่แม่นบ่ค่ะ
เออตัวใหญ่แต่ว่าตัวสองมันเดินตัวรองมันน้อยหนึ่งหน่อยลงนั่นเอง อ่าตัวมันตายครับมันทำกันกับตัวที่ว่าตัวรองนั่นล่ะ
ค่ะ
ตัวมันตายมันอยู่ที่หลังก็เลยว่ามันถึงเลยเกิดว่ามัน อ่ามันเสียโมกเต็งมันเลยตายจริงนะ
ค่ะค่ะ
ตัวแรกมันตายอย่างนี้ เออตัวตัวตัวมันตายตัวตัวแรกคนตัวใหญ่ งูเดียวจับออกมามันเอ้า มันก็จังจับมันก็เรื่องมันท่อนบนนอก็เลยจับไปเบิ้งมันได้หอตามตัวก็เอา ปัดตามตัวมันค่อยตัวตายมัน ก็เลยมาตียังล่ะตี ทั้งว่าไว้ล่ะ
มีหามีหาเก้าศูนย์กับหาเก้ากับเก้าศูนย์กับสามเก้ากับหาศูนย์
เข้าสู่ แมน
เราอันอันนึงที่ว่าพระอาจารย์เขียนเลขไว้ เลขสามตัวสองคู่ พระอาจารย์จำได้ปะคะว่าเขียนไว้ เป็นเลขตัวใด
ไอ้ไหนมีหก ศูนย์ห้า
ค่ะ
แล้วก็ หาหนึ่งเจ็ด
ค่ะ หกศูนย์ห้ากับหาหนึ่งเจ็ดแล้วพระอาจารย์ฝันว่าจังไดค่ะ
อ่าตอนเขา เอากล้วยมาถวาย
ค่ะ
เออ เอากล้วยมาถวายแล้วไม่ยังเนี่ยไม่ตู้กินตอนนี้มากินข้าวน้ำกินกล้วยแล้วแบ่งกันว่าคนกับคนคนมาถวายแบ่งคนคนละครึ่ง เออกล้วยน้อยเดียวละ
กล้วยเป็น อ๋อ <laughs> กล้วยหน่วยเดียวก็นึกว่าเป็นหวีแบ่งกัน
หวีนั่นล่ะแต่ว่าแบ่งครึ่งกัน
บอกค่ะ
เมียนบ่แม่นหน่วยหวีล่ะแต่ว่าแบ่งครึ่งกันแบบนี้
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ๊ะเลขนี่เลขสองคนบ่แบบนี้ จะคอยเอาในเลขว่าสองคู่
ค่ะ
มาเนี่ยสองคู่ต้องฝันถึงที่ ขึ้นกับฝันเลยกันเลยว่าฟื้นตัวนั้นล่ะขึ้นร้านเนี่ยมันขึ้นเดียวมาเนี่ยนั้นฝัน
อืม ที่พระอาจารย์เขียนไว้สองคู่นี่
แมน
เขียนไว้มีหกศูนย์ห้ากับห้าหนึ่งเจ็ดเราฝันว่าฝันว่าเพื่อนเอากล้วยมาถวาย มาแบ่งกันกิน แล้วก็แล้วก็เฮ็ดกับข้าว
แมน
เฮ็ดกับข้าวกินนำกัน พระอาจารย์คิดว่าฝันแบบนี้คิดว่าเลขจะเข้าบ่คะ
แมน คิดว่ามันต้องเข้า คู่ใดตัวหนึ่งคู่ใดคู่หนึ่ง
บอกค่ะ มันมีหกศูนย์ห้ากับห้าหนึ่งเจ็ดพระอาจารย์มักโตใดค่ะ
เอ่อมักโต หกศูนย์ห้า
ค่ะค่ะหกศูนย์ห้า
เออตัวนั้นตัวต้องลงมาเป็นตัวร่อง
ห้าหนึ่งเจ็ดนี่เป็นตัวรองบ่ค่ะ
แมน
ตัวเลขความฝันที่จับกบสามตัวนี่มันมีห้าเก้าเก้าศูนย์ สามเก้ากับห้าศูนย์ พระอาจารย์มักตัวใดค่ะความฝันที่ฝันจับกบ
อี ก็ เน้นตัวหาค่อยตัวเก้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์
เน้นตัวห้าศูนย์บ่ค่ะ
เออเน้นตัวมันมีศูนย์อยู่กลางนี่เก้าหาเก้าศูนย์ห้า
<laughs> นนทิยาเขียนลงเป็นห้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าศูนย์แล้วเลขสองตัวเป็นห้าเก้าเก้าศูนย์สามเก้าแล้วก็ห้าศูนย์
เออได้ เออนั่นละ
ว่ามันสิเน้นหาไอ้สามเก้า <laughs> เพราะว่ากบสามตัว
เอาเอาเป็นมันตัวนั้นต้องก็ได้
ค่ะ
ตัวนั้นตัวต้องก็ได้
เอาตัวร่องเป็นสามเก้าเอาตัวเน้นตัวห้าศูนย์บอกค่ะ
แมน ผู้ฟังสิบ่ได้จับตัวนั้นนะ อืม
เลขสองตัว เลขสองตัวตัวร่องสามเก้าตัวเน้นตัวห้าศูนย์ที่ว่าฝันว่าได้จับกบพระอาจารย์ว่ามันตายมันตายตัวหนึ่งตายอยู่มือก็เลยตีห้าศูนย์บอกค่ะ
แมน
ค่ะแต่ว่าเลขสามตัวที่ว่าเขียนไว้สองคู่เอาไปเสี่ยงฝันว่าญาติโยมเอากล้วยมาถวายว่าแบ่งกันกินแล้วก็ได้กินข้าว เป็นหกศูนย์ห้ากับห้าหนึ่งเน้นที่หกศูนย์ห้ากับ ห้าหนึ่งเจ็ด หกศูนย์ห้ากับห้าหนึ่งเจ็ด พระอาจารย์ให้ญาติโยมไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่คะ
อืมหาไม่แล้วให้ไว้วันมือเต้านี่
บ่ค่ะ
มือเต้านี่แล้วมันได้ว่าได้
บ่ค่ะ เพื่อ
แมน
เพื่อเขาเจ้าถูก
แม่เพื่อเขาเจ้าถูกสองตัวหน้าตัวหลังนะครับ แต่ว่าที่หลังลอตเตอรี่ต้องกันคือสิบ่มีตาม อันนี้ในสองตัวไทยสองตัวหน้าตัวหลังนี่ห้ามสีได้ห้าวันใดนะ
ค่ะค่ะ พระอาจารย์ นนทิยารบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่แหละค่ะ
อ่าจะเลยฟันเด้อ
ค่ะค่ะกราบนมัสการค่ะ ค่ะนนทิยาก็สิสรุปตัวเลขของพระอาจารย์ล่มโพเป็นโค้งสุดท้ายนะคะเป็นเลขความฝันนะคะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับกบอยู่ในหูสามโต เพิ่นตีเป็นหาเก้าศูนย์นะคะเพราะว่ากบตัวหนึ่งมันก็ตายเพิ่นก็เลยตีหาเก้ากับเก้าศูนย์ กับสามเก้ากับหาศูนย์นะคะ ตัวเน้นคือหาศูนย์ตัวร่องคือสามเก้านะคะ เราเพิ่นเขียนเลขไว้สองคู่เป็นเลขสามโตนะคะเพิ่นก็ฝันว่าญาติโยมเอากล้วยมาถวาย แล้วก็แบ่งกันนะคะ ฝันว่าได้กินกล้วยกับกับกินข้าวนะคะเพิ่นว่าเลขนี้อาจจะเข้านะคะมีเลขสองคู่คือหกศูนย์ห้า กับหาหนึ่งเจ็ดนะคะเน้นที่หกศูนย์ห้าตัวร่องคือหาหนึ่งเจ็ดนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นความฝันของพระอาจารย์จะใช่ไม่ใช่เฮาค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขอยุติการนำเสนอเลขพระอาจารย์ล่มโพนะคะ ไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ